พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม เลิกปั้นตนและผู้อื่นให้เป็นต่างๆ จึงอาจสัมผัสพุทธภาวะได้บ้าง เหล่าธรรมชน ยังมีความหลงอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งหลอกจิตใจมนุษย์มาแสนนาน คือหลงว่าตนเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ เช่น ตนเป็นผู้ใหญ่ ตนเป็นผู้น้อย ตนเป็นคนมีวาสนา ตนเป็นคนไม่มีวาสนา ตนเป็นคนรู้ ตนเป็นคนไม่รู้ ตนเป็นคนเก่ง ตนเป็นคนไร้ความสามารถ ตนเป็นคนดี ตนเป็นคนไม่ดี ตนเป็นคนพิเศษ ตนเป็นคนธรรมดา หรือตนเป็นต่างๆ ตามที่จิตจะปั้นปรุงแต่งไป หรือคนอื่นนิยามให้ หรือหลงว่าคนนั้นเป็นคนอย่างนั้น คนโน้นเป็นคนอย่างโน้น คนนู้นเป็นคนอย่างนู้น คิดว่าเขาเป็นต่างๆตามที่จิตจะปั้นปรุงแต่งไป หรือคนอื่นยัดเยียดข้อมูลให้ ทั้งสองกรณีคือการหลอกตนเองของจิต แท้จริงแล้ว ทุกคนคือธาตุหก ธรรมหกเท่านั้น โดยย่อก็คือ ถังขี้คนละยี่ห้อนั่นเองหาได้มีใครเป็นอะไรอย่างไรแท้จริงไม่ เช่น แม้คิดว่าตนเป็นอย่างไรอย่างไร ตนก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด หรือคนอื่นจะคิดว่าตนเป็นคนอย่างไรอย่างไร ตนก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิด ภาวะที่ไม่เป็นอะไรแท้จริงนี้คือสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงเรียกว่า อนัตตา แต่ความเขลาได้หลอกคนให้ปั้นตนและปั้นคนอื่นเป็นไปต่างๆ การคิดไปเองโดยไม่ได้เป็นจริงๆนี้เรียกว่า มายา ดังนั้น เลิกปั้นตน และเลิกปั้นคนอื่นให้เป็นต่างๆเสีย จึงอาจสัมผัสพุทธะได้บ้าง